รู้ทันกันได้ค่ะ หลายคนบอกว่าทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าทำตัวสวยชาตินี้ค่ะ อีกหนึ่งในบริการคลินิกเสริมความงามที่เราคุ้นหูกัน แล้วก็บางท่านอาจจะเคยไปเข้ารับบริการนั่นคือการดริปวิตามินค่ะดริปวิตามินเนี่ยด้วยการนำเสนอบอกว่าบ้างก็ทำให้ผิวสวยผิวดูดีนะบ้างก็บอกว่าช่วยในการฟื้นฟูร่างกายค่ะ แต่เมื่อไม่กี่วันมานี้ค่ะเพจ Drama-addict ออกมาเตือนถึงอันตรายจากการดริปวิตามินเข้าสู่หลอดเลือดดำโดยตรงค่ะ มีกรณีมาจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพ้รุนแรง เกิดภาวะเม็ดเลือดแดงแตกจนไตวายเฉียบพลัน หรือแม้กระทั่งการเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรง จนเกือบเสียชีวิตได้หากช่วยเหลือไว้ไม่ทันค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาหาคำตอบว่าการดริปวิตามินจะช่วยบำรุงผิวพรรณร่างกายได้จริงหรือไม่นะคะ ร่วมพูดคุยกันผ่านวิดีโอคอลค่ะ วันนี้กับแพทย์หญิงพิชญามณีประสบโชค ภาควิชาตจวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับขอความรู้กันก่อนที่จะเข้าเรื่องที่อยากจะถามการดริปวิตามินหรือดริปผิวเนี่ยมันมีชื่อแบบทางการแพทย์อะไรครับแล้วมันคือการรักษาดูแลตัวเองยังไงครับ
ค่ะก็จะต้องบอกว่าที่เขาย่อมาจาก IV drip นะคะ IV เนี่ยย่อมาจาก intravenous นะคะ intravenous ก็คือการที่ฉีดสารเข้าไปในเส้นเลือดดำของเรานะคะหลอดเลือดดำส่วน drip เนี่ยคือเป็นการที่เราค่อยๆหยดอย่างช้าๆนะคะเพื่อให้สารเนี่ยค่อยๆเข้าไปในหลอดเลือดดำเนื่องจากบางทีเนี่ยถ้าเราใส่เร็วเกินไปอย่างยาบางชนิดอะค่ะถ้าใส่เร็วเกินไปเนี่ยมันมีผลที่มันอาจจะระคายเคืองหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดอักเสบได้ค่ะ
เอาแปลว่าสรุปว่าก็คือการให้อาหารผิวโดยการเข้าโดยเส้นเลือดดำเส้นเลือด
อืม
เลือดดำ
ใหญ่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่
นะ
ทีนี้
เส้นเลือดดำเส้นเลือดดำค่ะ
ครับอาจารย์ครับทีนี้ปกติแล้วมันถูกใช้ในการรักษาทางการแพทย์ไหมครับหรือว่าเพื่อการเสริมความงามอย่างเดียวเท่านั้นครับ
ค่ะจริงๆอะค่ะมันมีข้อบ่งใช้ที่ผ่านทาง องค์การอาหารและยาทั้งของไทยและของประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่นะคะแต่มันก็จะมีโรคที่แนะนำให้ใช้อย่างเช่นอะยกตัวอย่างมันก็มีหลายตัวใช่ไหมคะวิตามินสมมติวิตามินบางตัวก็เหมาะกับคนที่ขาดวิตามินในบางโรคนะคะหรืออาจจะมีโรคปลายประสาทอักเสบนะคะหรือในบางคนในบางสารที่เอามาใช้อะค่ะอย่างเช่นมีภาวะของตับเป็นพิษนะคะหรือได้รับพาราแล้วตับมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะคือใส่เข้าไปเพื่อให้สารอนุมูลอิสระเพื่อไปลดการอักเสบของตับอันนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกอย่างคือทำโดยการมีข้อบ่งชี้ส่วนในทาง ผิวหนังนะคะจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ได้มีการข้อบ่งชี้ใดๆไม่ได้ช่วยหรือไม่ได้เป็นการรักษาเพื่อทำให้ผิวขาวหรือผิวสุขภาพดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ณที่นี้ขออนุญาตขอเพิ่มเติมค่ะคุณหมอคะว่าอย่างการดริปวิตามินเนี่ยมันแตกต่างจากการฉีดหรือว่าการรับผ่านสายน้ำเกลือยังไงอะคะ
จริงๆมันคล้ายๆกันค่ะอย่างที่บอกว่ามันมีการทั้งฉีดเข้าไปได้เลยทีเดียวในหนึ่งครั้งจบหรือแต่การดริปนะคะเราจะผสมกับสารอื่นๆอาจจะเป็นน้ำเกลือเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าใส่สารอย่างวิตามินที่ต้องการเข้าไปแล้วค่อยๆปล่อยให้มันหยดเข้าเส้นเลือดดำเราอย่างช้าๆอาจจะเป็นหมดภายใน1ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อป้องกันการระคายเคืองของเส้นเลือดดำเมื่อยาตัวนี้ผ่านค่ะ
อืม ค่ะทีนี้
อืม
วิตามินบางชนิดอะค่ะมันก็อาจจะมีผลมันอาจจะเป็นกรดอ่อนๆมันอาจจะกัดเส้นเลือดได้ประมาณนี้ค่ะ
อืม
โอ้แต่ว่าทีนี้ด้วยกลไกในเรื่องของการทำงานค่ะคือเราอาจจะได้ยินอย่างเงี้ยค่ะคำโฆษณานะคะคุณหมอว่า ล้างพิษบ้าง
อืมอืม
ทำให้ผิวขาวใสบ้างจริงๆในหลักการกลไกการทำงานนะคะถ้าเกิดว่าเราดริปวิตามินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปช่วยยังไงได้บ้างแล้วมันได้ตามที่เขาตั้งใจแบบว่าจะเคลมหรือโฆษณาไว้ไหมคะ
คือจริงๆก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าตามหลักการแล้วจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยได้เหมือนตามที่โฆษณาขนาดนั้นนะคะอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะเอามาประยุกต์ใช้เนื่องจากเขาจริงๆเราต้องบอกว่าอย่างสารบางสารนะคะที่ช่วยทำให้ผิวขาวขึ้นหมออาจจะพูดได้อย่างเช่นกลูตาไทโอนนะคะจริงๆแล้วอะที่มันขาวเนี่ยมันเป็นผลข้างเคียงจากยามากกว่าซึ่งการที่มันขาวอะค่ะมันอยู่ได้แค่แป๊บเดียวค่ะไม่เกิน1เดือนซึ่งเราไม่สามารถที่จะ
อืม
ให้วิตามินให้ฉีดกลูตาไทโอนไปทุกเดือนได้เนื่องจากมันอาจจะมีผลข้างเคียงที่ร้ายแรงกว่าอันดับแรกเลยอะค่ะมีความเสี่ยงต่อการแพ้ยารุนแรงได้เนื่องจากการให้สารที่เข้ายาทั้งหมดอะค่ะเข้าทางหลอดเลือดเนี่ยมันจะเกิดร่างกายจะดูดซึมได้รวดเร็วมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการอาการแพ้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นแพ้ชนิดรุนแรงแล้วก็อาจจะทำให้ความดันตกเนาะคะมีอาการปากบวมตาบวมหายใจเหนื่อยแล้วก็ถึงขั้นหัวใจล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตได้เลยนะคะ
อืม อ๋องั้นก็แปลว่าที่เราเข้าใจ้ว่าเอ้ยผิวเราสว่างใสเนี่ยเป็นเพราะสุขภาพดีไม่คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะ
โอ อืม
เป็นผลข้างเคียงใช่ค่ะเป็น
มันเป็น side effect โอ้ อ้าว
อ๋อ
ผลข้างเคียง
เมื่อสักครู่นี้พูดแล้วค่อนข้างน่ากลัวเพราะคิดว่ากลูตาไทโอนนะน้องยุ้ยน่าจะเป็นอะไรที่หลายๆคนไป drip ไปฉีดกัน
ค่ะ อืม
นอกเหนือจากไอ้เรื่องแพ้ยาแพ้อาหารสารอาหารที่ใส่เข้าไปในหลอดเลือดนะฮะมันมีความเสี่ยงอื่นอีกไหมครับจากการเจาะหรือใช้เข็มเวลาเราเจาะเข้าไปในผิวหนังเนี่ยครับคุณหมอ
จริงๆมีค่ะก็คือถ้าทำโดยอยู่ในสถานพยาบาลที่ไม่ได้มาตรฐานหรือคนที่ทำเนี่ยไม่มีความรู้ความชำนาญที่เพียงพอนะคะมันก็อาจจะทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ซึ่งติดเชื้อก็คืออาจจะเป็นหลอดเลือดอักเสบหรือแม้กระทั่งติดเชื้อในกระแสเลือดได้เลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดดริปไม่ดีเนี่ยมีแอร์เล็กๆที่เป็นก็คือเป็นฟองอากาศนะคะสามารถเข้าไปในเส้นเลือดแล้วมันเอาไปอุดตันในหลอดเลือดหัวใจได้เลยค่ะซึ่งอันตรายค่อนข้างมากค่ะ
ค่ะทีนี้ค่ะมันมีอีกเคสหนึ่งที่น่ากังวลอย่างเช่นการให้วิตามินซีสูง
อืม
นะคะในภาวะนะคะเขาเรียกว่าเป็น G6PD หรือว่าเคสที่หญิงสุขภาพดีได้รับแร่ธาตุแล้วเป็น GCPD นะขออภัยค่ะนะคะเป็นเคสที่หญิงสุขภาพดีได้รับแร่ธาตุแล้วหัวใจเต้นผิดจังหวะจนเกือบเสียชีวิตภาวะนี้ G6PD มันเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
ค่ะก็คือต้องบอกก่อนว่าคนที่เป็นโรค G6PD คือจะเป็นโรคทางหลอดเลือดนะคะเขาจะมีโอกาสที่เม็ดเลือดแดงจะแตกตัวง่ายกว่าคนปกติ
อา
ซึ่งบางทีอะค่ะสมัยนี้เรามีการคัดกรองตั้งแต่เด็กที่เกิดมาแต่ย้อนกลับไปเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยค่ะอาจจะไม่ได้มีการคัดกรองบางทีคนที่สุขภาพดีเราคิดว่าเราไม่ได้มีโรคที่ซ่อนอยู่แต่จริงๆแล้วอาจจะมีโรคนี้ซ่อนอยู่ก็ได้ซึ่งพอให้วิตามินซีเข้าไปแล้วอะค่ะมันก็เป็นสารที่ไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดแดงมันแตกตัวง่ายมากขึ้นมันก็จะซีดฉับพลันได้เนาะค่ะและนอกจากนั้นนะคะการที่ให้วิตามินถ้าเกิดโดสสูงเกินคือปริมาณที่มันสูงเกินข้อที่กำหนดอะค่ะวิตามินพวกนี้มันขับออกทางไตค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันสูงเกินไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดไตวายได้เนาะค่ะในระยะยาวหรือแม้กระทั่งบางสารอย่างเช่นตอนนี้มีให้ดริปก็คือให้ฉีดแมกนีเซียมหรือโพแทสเซียมนะคะเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะถ้าในหมดการให้แมกนีเซียมเนี่ยจริงๆจำเป็นที่จะต้องให้ในโรงพยาบาลนะคะมีการตรวจติดตามคลื่นไฟฟ้าหัวใจรวมทั้งความดันอะไรต่างๆรวมด้วยเพราะว่ามันอาจจะกระตุ้นให้เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะได้เลยค่ะ
โอ้โฮ
น่ากลัวนะ
ใช่ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วคุณหมอครับหลายๆคนก็แหมต้องบอกจริงๆว่าเขาไม่อาจจะไม่มีเวลาซื้อผักซื้อปลากินเพื่ออาหารมันดีอ่ะมันต้องรีบอ่ะและอีกอย่างก็คือมันเป็นนวัตกรรมที่หลายๆคนเขาก็ใช้กันมาสักระยะแล้วในมุมมองของคุณหมอเองมีอะไรอยากจะเตือนไหมครับหรือว่าถ้าอยากทำเราจะคนละครึ่งทางยังไงดีครับ
เออ
ค่ะคือหมอคิดว่าจริงๆก็อาจจะสามารถทำได้นะคะแต่ว่าอย่างต้องเลือกสารดีๆคือมันก็จะมีสารบางตัวที่ผ่านอย.และสารในการฉีดแต่บางตัวก็อาจจะไม่ได้ผ่านอย.เพราะฉะนั้นนะคะอาจจะต้องเลือกสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลที่เชื่อถือได้ทำภายใต้ผู้เชี่ยวชาญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะเฉพาะด้านนั้นแล้วก็เขาจะได้เช็คหมดเลยว่าคนไข้เนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่าหรืออายุเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ดูรอบด้านแล้วก็ถ้าเป็นสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานนะคะถ้าเกิดเราเกิดภาวะไตวายหรือแพ้รุนแรงขึ้นมาก็จะได้มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตได้ค่ะ
แปลว่าก็ต้องตรวจเป็นไปได้ตรวจร่างกายตรวจสุขภาพ
อาค่ะ ใช่
ใช่
ก่อนใช่ไหมครับเพราะถ้าเกิดมันโอเคลืมถามมีคุณผู้ชมถามมาเหมือนกันถ้าสมมติว่าดริปไปแล้วครับคุณหมอครับแล้วมันมีอาการแพ้ขึ้นมาทันที
ค่ะ อา เคสแพ้รุนแรงเพราะอย่างที่ฟิลิปปินส์เขาก็มีอืม
ใช่ มันจะมีวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นหรือว่ามีช่วงเวลาทองที่จะเอาชีวิตรอดไหมฮะ
จริงๆมีค่ะถ้าอยู่ในสถานพยาบาลเนี่ยเช่นถ้าเป็นโรงพยาบาลเนี่ยค่ะน่าจะรอดได้แน่นอนเพราะว่าจริงๆมันมียาที่ฉีดแล้วมันช่วยลดการแพ้รุนแรงได้เนาะค่ะแล้วก็มีการตรวจติดตามหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดหัวใจหยุดเต้นไปจริงๆอะค่ะถ้าอยู่ในโรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตก็สามารถกู้ชีวิตกลับคืนมาได้
ครับ
ค่ะแต่สุดท้ายที่อยากจะฝากไว้อะค่ะถ้าเราสุขภาพแข็งแรงนะคะจริงๆแล้วไม่มีความจำเป็นเลยค่ะในทางการแพทย์เนี่ยยังไม่ได้มีงานวิจัยอะไรที่บอกว่า
ครับ
การให้วิตามินทางผิวนะคะเรามีข้อบ่งชี้ที่ทำให้ผิวสุขภาพดีขึ้นหรือผิวขาวขึ้น
อืม
ค่ะ
นี่แหละค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่างที่คุณหมอบอกไว้นะคะ ว่าสิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็คือการเลือกนะสถานประกอบการนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้ในนัยยะของการรักษานะ ก็ต้องได้รับเรื่องของการรักษาข้อบ่งชี้โดยแพทย์เท่านั้นนะคะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ แพทย์หญิงพิชยามณีประสบโชค ภาควิชาตจวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลขอบพระคุณนะคะ คุณหมอ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ